ค่ะตามหมอหนุ่มไปดูอะไรกันนะคะเราก็ตามหมอหนุ่มไปดูอะไรกันที่ไหนค่ะตามหมอหนุ่มไปเลยนะคะมาดูกันนะคะ ว่าหมอหนุ่มจะพาไปดูอะไรกันนะคะนี่ค่ะค่ะ
เป็นไร
นี่นะคะ
ผมก็รออยู่ตามน้ำมันน้ำพาไป
ตามน้ำเหรอ
เออน้ำพาไป
ไม่ได้แล่นออกมาคุดปลาบอก
โอ้ยคือปลาอะไร
ค่ะเห็นไหมคะตอนนี้นะคะ
เห็นน้ำก็กลัวแล้ว น้ำนี่ใส่ถุง ถุงเท่าล้อรถผมเลย
เหรอ
น้ำอะไรมาเยอะแยะ ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าร้อง
ครับ
น่ากลัวน่ากลัวครับ
อ๋อ ไม่หรอกครับ คงไม่เข้าหรอกครับ
ฮะอันนี้ก็ลอยละล่องเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นไงบ้างล่ะป้ายเมื่อคืน
เอ่อ
ไม่มีใคร
เนี่ยป้าย
ใครถามเมื่อคืนนะครับ
ออกเนาะ ไม่มีใครออกนะพอดี
เออ
ว่าไงครับพี่
พายุเมื่อคืนนี้นะคะ FC ไม่ไม่มีใครไปแตะต้องเนาะอันนี้พายุ
ไม่เป็นยังไงบ้างอ่ะเออ
อ๋อเมื่อ
เอาออกเองนะคะนั่งร้านนะคะ FC
เมื่อคืนที่ออกมาก็ มันจะหลบสายๆเนาะแต่เมื่อคืนที่ลมพายุมาแรงๆเนี่ยผมไม่กล้าออกมา
อืม ว้าว
จนไม้เมื่อกระแตกกระจายเต็มหมดและป้ายอันเนี้ย
เออ อืม
เป็นเป็นของราชการใช่ไหมครับ
อืม
มันล้มอยู่
อืม
แล้วก็คือช่วยราชการนะครับ
โอ้ช่วยราชการเลย
ช่วยราชการครับช่วยว่าหนึ่งเราเห็นว่ากฎหมายอ่ะมันเขาตั้งไว้ให้ให้ดูเรียบร้อยที่แรกใช่ไหมครับ
ไปได้ อืม
ผมก็เลยดันมันขึ้นมาให้หน่อย
มันล้มเหรอ
ช่วยเจ้าหน้าที่ครับดัน
ค่ะมันล้ม
เหรอ
ป้ายอันนี้ครับป้ายอะไรนะ
ดันแบบไหนไปดูดิไปดันแบบไหนน่ะโอ้ยระวังลื่นเด้อระวังลื่นเด้อ
ประกาศ ก็มันล้มลงมาเนาะ อ่าลื่นๆนะครับ
โอ้ล้มซะเนาะมันล้มไปทางไหน ล้มมาทางหน้าบ่
ครับ ไป
เออ
ด้านหน้าอย่างเงี้ยครับ
เอออ้าย
มันล้มมา ผมก็ดันขึ้นมาอีกทีนึง้
โอ หมอหนุ่มดันป้ายขึ้น
ก็เนี่ยมันมันล้มอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
เออ
ล้มมาเราก็ช่วยดัน
ปิดแล้วล้มหมดแล้ว
ไม่
อันนี้เราช่วยราชการนะครับ
ใช่ไหมเนาะ
เออ
เราไม่ได้อะไรนะ
ค่ะ
เอา
ครับ
อ้าวมันจะล้มอีกแล้วค่ะ
เนี่ยครับเราก็ดันเราก็ดันไปอีกครับ
หาอะไรมาค้ำหน่อย
อ่าเนี่ยครับ มันล้มอะเราช่วยราชการนะ
เหรอ
ค่ะ
เพราะว่ามันล้มลงมา
ก็ไม่แล้วจ้า
เราก็ช่วย
เออ
คุณจ๋าอา
ดันนึก
โอ้โห
อาคุณ
ครับเดี๋ยวใครว่าหมอหนุ่มไปยุ่งอะไรด้วย
เออ
เออ
ผมไม่ได้ยุ่ง
พาลานะคะ
ไม่ได้ยุ่งนะ
ไม่มีใครเอาออกนะคะอันนี้นะคะพายุ
ทีแรกโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
โทษนะครับ
เมื่อคืนนี้นะ
โทษก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ได้มาอะไรนะครับ
โทษก่อน
มันเอ็นลงมาอย่างนี้ครับ มันเอ็นลงมาปุ๊บ
เออ
เอ็นลงมาอย่างนี้นะ
เว้ยเว้ยเว้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ช่วยดัน
เว้ย
สวัสดีค่ะ
เอออ่
เออ
นะคะหมอหนุ่มก็
นะคะเมื่อคืนนี้นะคะ
แล้วเราก็
า
กำลัง
FC พายุ
มาอย่างนี้ครับช่วยดัน
แสดงนะคะเมื่อ
ตกหนักมากนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ
ตอน
โอเค
ช่วยดัน
อยู่ดีๆนะคะ
ขึ้นมาดูเมื่อเช้านะ
รับทราบ
นั่ง
คะก็
รับ
ร้านก็พังลง
เป็นแบบนี้นะคะ
ทราบแล้ว
มาค่ะเนี่ยตอนนี้นะลื่นนะคะ
ครับผมมาไหมครับ
รับทราบแล้ว รับทราบแล้ว
ค่ะรับทราบแล้วค่ะหมอหนุ่ม
หน้าบ้านนะคะก็
โอ้ย
ก็แสดง
ไม่ได้
มันแรง
ให้ดูนะคะ
นะครับ
สถานการณ์นะคะ
ผมช่วยราชการนะครับ
เออผมช่วยราชการ
ไม่ได้มาทำอะไรนะครับ
สวยสวยสวยมากๆเลย
ครับ
อ่ามันจะล้มอีกแล้ว
ครับ
นะคะ จริงบอกคะจริงนะคะ
ครับ
นี่ตอนนี้นะคะนี่
โอ้โหไม่กล้าเปิดออกมาเต็นท์ดูว่ามันกระหน่ำทุกอย่างจน
พายุนะคะ ออกไปกองอ้อเนาะอยู่ตรงนู้นนะคะตรงข้างเลยนะคะ FC
จนไม้คือเปลือกปูสูไอ้ยเปลือก
นี่ดูนะคะหมอหนุ่มนะคะว่าอยู่แถวหน้าองค์ปู่นะคะก็จะรู้เหตุการณ์นะคะ
ปูปริจิตนาคราชเขาเรียกอะไรนั่งร้านใช่ไหมครับ มันกระจายกระจายกระเด็นมาบูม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 ผมก็กลัวเนาะจนโผล่มาเอ้าทำไมป้ายนี้มันล้มอยู่ เราก็ช่วยราชการดันขึ้นมาหน่อยนึง
เป็นตั้ง
ใช่ไหมครับแต่อย่างอื่นผมทำไม่ได้เพราะว่านั่งร้านมันอันตราย
ปาฏิการแล้วนะคะเอาตอนเอาขึ้น
ใช่ไหมครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนชุดหรือเปล่านะอ๋อ
ครับครับ นี่แหละครับ นะครับในบันเดินอาทิตย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะเราก็มารอดูนะคะ หมอหนุ่มพูดให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนะคะ
เข้าใจกันนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ
เขาออกมาดูเมื่อเช้าก็เป็นแบบนี้ที่เขาเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะ เราก็เลยต้องมาดูนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้
ทีนี้น้องเบ้นแล้วก็ไหว้ปู่นะครับ มีพายุลมแรงนะครับที่ที่บ้านกกอกครับทำให้หลาย ๆ อย่างมันเสียหายเนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อน้ำครับ น้ำนี่ไหลแรงมากนะครับจนกองทรายอยู่หน้าบ้านนะครับ หายไปครึ่งลูกเลย แล้วก็อ่า
เห็นไหมคะ ตอนนี้ญาติที่แล้วก็
ขยงขยะลอย
น้าต่าย
รอบ ส่วนด้านโน้นนะครับบ้านหลังนู้นก็เอียงนะครับเอียง
แล้วก็เบนนะคะก็กำลังไหว้ องค์ปู่ของเรานะคะที่หน้าองค์ปู่ของเรานะคะ
เอียงไปด้านขวานะครับ ตรง เอียง
เพราะว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็คงจะพายุลมแรงจริง
บ้านเอียง
ๆ นะคะเรามาดูก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับก็ ล้มลงไปอยู่ในพื้นพระสุธาเลย
เราก็เห็นแล้วนะคะ ว่าหมอหนุ่ม
แล้วก็ที่
ที่ออกมาก่อนเมื่อเป็นแบบนี้นะคะเขาก็ทำให้ดูแล้วนะคะ
เห็น
ค่ะ
นี่